กฟภ.สร้างสุขสังคมไทยสร้างผลผลิตมากมายเพื่อคนไทยและธุรกิจ ไฟฟ้าสว่างทั่วทิศ สร้างเศรษฐกิจ
สวัสดีค่ะกฟภ.สร้างสุขสังคมไทยมาแล้วค่ะ เป็นเวลากว่า 3 ปีแล้วที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ได้ติดตั้งกังหันลมผลิตไฟฟ้าขึ้น ที่หาดมหาราชอำเภอสทิงพระจังหวัดสงขลาค่ะ ซึ่งมีส่วนช่วยในการลดมลภาวะด้านสิ่งแวดล้อม แล้วก็ลดการนำเข้าเชื้อเพลิงจากต่างประเทศอีกด้วยค่ะ กังหันลมผลิตไฟฟ้าที่ติดตั้งขึ้น เป็นกังหันลมไฟฟ้าที่มีกำลังการผลิต 1.5 เมกะวัตต์ โดยจากการเก็บข้อมูลพบว่าบริเวณชายหาดมหาราชอำเภอสทิงพระจังหวัดสงขลาเป็นพื้นที่ที่มีความเร็วลมเฉลี่ย 5.6 เมตรต่อวินาที ซึ่งมีศักยภาพเพียงพอในการติดตั้งกังหันลมผลิตไฟฟ้าค่ะ กังหันลมผลิตไฟฟ้าแบบที่เห็นนี้จะใช้เทคโนโลยีแบบ Direct Drive หรือแบบไม่มีเฟืองทดนั่นเอง ซึ่งจะทำให้การผลิตไฟฟ้าง่ายขึ้น โดยจะใช้ความเร็วเริ่มต้นแค่ 3 เมตรต่อวินาทีก็ผลิตไฟฟ้าได้แล้วค่ะ พลังงานลมจากบริเวณชายฝั่งทะเลทำให้ใบพัดหมุน ซึ่งมีแกนต่อกับเครื่องกำเนิดไฟฟ้าโดยตรง หลังจากนั้นจะส่งผ่านเครื่องคอนเวอร์เตอร์ เพื่อควบคุมแรงดันและความถี่ให้คงที่ และจ่ายขนานเข้ากับระบบจำหน่าย โดยตั้งเป้าหมายในการผลิตไฟฟ้าไว้ประมาณ 2 ล้านหน่วยต่อปีค่ะ พลังงานไฟฟ้าที่ได้จากกังหันลม เป็นการเสริมความมั่นคงในระบบไฟฟ้า และยังเป็นแหล่งเรียนรู้พร้อมทั้งนำร่องในรูปแบบโครงการอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องกับพลังงานทดแทนต่อไปในอนาคตด้วยค่ะ วันนี้หมดเวลาลงแล้วไว้พบกันใหม่ครั้งหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
ไฟฟ้าสว่างทั่วทิศ สร้างเศรษฐกิจทั่วไทย